สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้อยู่กับผม Teacher Gamer นะครับแล้วก็อยู่กับเกม Free Fire นะครับ วันนี้นะครับทางเกม Free Fire เนี่ยมีกิจกรรมมาใหม่ก็คือเป็นเทศกาล ไอซ์วอล นะครับโดยจะเอา ไอซ์วอล ต่างๆเนี่ยมาให้ทุกคุณผู้ชมได้สุ่มกันนะครับสนใจอันไหนก็สามารถเข้าไปสุ่มได้นะครับโดย ถ้าเราสมมุติว่าเราสนใจไดโนสีเขียวนะครับถ้ากดยิงหนึ่งนัดเนี่ยจะเท่ากับยี่สิบห้าเพชรนะครับแต่ถ้ายิงสิบนัดรวดเนี่ยจะเท่ากับสองร้อยเพชรโดย damage ที่ทำได้มันจะสุ่มนะครับ ในครั้งนี้นะครับก็มี ไอซ์วอล นะครับก็คืออยู่ทางด้านล่างซ้ายนะครับชื่อว่า ความทนทานศูนย์เห็นไหมครับโอเคลองยิงหนึ่งนัดก่อนยี่สิบห้า ปั้งอ่าได้สี่ก็ถือว่าไม่เร็วนะครับและทุกครั้งที่ยิงเห็นไหมครับว่าเราจะได้ อ่าจะได้ของด้วยนะครับได้สุ่มมาเมื่อกี้นี้ เราจะดูกันว่าเราจะใช้กี่เพชรนะครับที่จะได้ ไอซ์วอลสีเขียวหนึ่งอัน หรือถ้าดวงดีกว่านั้นเราก็จะได้ ไอซ์วอลแลด้วยนะครับผมโอเคยิงสิบนัดไปเลย ปั้ง โอ้โหรัวขนาดนี้ อ่าคือของที่เราได้มาเราก็จะได้สุ่มเหมือนสุ่มสองต่อนะครับผมโอเคหมดไปสองร้อยเพชรนะครับไม่ได้ รอบที่สอง โอ้โห damage อ้าว สุ่มสองครั้งนะครับสุ่มแค่สองครั้งเท่านั้น นะครับเราก็ได้รับ ไอซ์วอลแลมานะครับเห็นไหมครับอ่า SpikeySpine นะครับโอเค เอาละนะครับตอนนี้นะครับเพียงสี่ร้อยเพชรเท่านั้นนะครับที่เราได้รับ ไอซ์วอลแลนะครับโอเค แต่ว่าก็ยังอยากได้ไอซ์วอลสีเขียวอยู่นะครับฉะนั้นผมจะ ลองดูนะครับว่าเท่าไหร่ ถึงจะได้นะครับตอนนี้สี่ร้อยเพชรนะ หกร้อยเพชรบูมบู สองร้อยห้าสิบโอเคก็ได้กล่อง skin ปืน อ่าเครื่องตรวจจับแผนที่สมบัติต่างๆมาครับหกร้อยเพชรแล้ว อีกทีนึง ปู โอ้โหเฮ้ยอันรอบนี้ขึ้นมาแค่สามสิบเอง อ่าโอเคไม่เป็นไรนะครับเราจะได้สีเขียวแล้วก็จะกดไปเรื่อยนะครับ ปึ๊บ โอ้โหร้อย เฮ้ย ยิงทีร้อยเลยเหรอเมื่อกี้นี้ขึ้นมาร้อยกว่าเลยนะครับ โหถือว่าดวงโคตรดีนะ ได้ไดโนวอลมาอีกหนึ่งอันนะครับผม โอเค ถือว่าไม่เลวเลยนะ หมดไปทั้งหมดประมาณ หนึ่งพัน เพชรนะครับ หนึ่งพัน เพชรนี่ แค่ไม่เท่าไหร่นะครับรู้สึกว่าจะไม่เท่าไหร่นะ รู้สึกว่าจะไม่กี่ร้อยนะครับประมาณ สองสามร้อย หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ โอเค ถือว่าดวงดีนะเพราะว่าเราได้ไอ้วอลแลตั้งแต่ครั้งที่สองที่ยิงใช่ไหมครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูของกันก่อน ว่ามันส่งให้เราแล้วหรือยังนะครับ skin อาวุธ skin ไอวอลโอเคมันยังไม่มานะครับให้เราทำการ อ่า reset เกมครั้งหนึ่งนะครับโอเคเดี๋ยวเรา reset เกมแป๊บนึงครับเอาละครับคุณผู้ชมแล้วผมก็ไป reset เกมมาแล้วนะครับเดี๋ยวมาลองดูในกล่องจดหมายนะครับอันนี้มันจะเป็นของที่เราได้ทั้งหมดเลยนะครับ โอเคอันนี้สุ่มสิบครั้งแรกนะครับก็ ไม่ได้เลยก็ถือว่าเกลือไหมก็ก็อาจจะเกลือนะครับผมโอเคไม่เป็นไรนะครับ อ่าได้มาอย่างละเก้าอันอ่ะเก้าวันสามวันอะไรอย่างเงี้ยนะครับโอเค ครั้งที่สองนะครับอ๋ออันนี้มันไม่ได้เรียงตามครั้งใช่ไหม โอเคอ๋อ ใช่ไหมเนี่ยอันนี้เอ่อ ดูสิ อ๋อโอเค คือมันไม่ได้เรียงตามครั้งนะครับ ว่าเราเนี่ย ได้ครั้งไหนบ้างนะครับ ก็คือสมมติเราสุ่มสิบครั้งแรกคือมันก็ไม่ได้เรียงให้เรานะครับ มันก็เรียงสุ่มๆมาเดี๋ยวเรากดรับทั้งหมดโอเคนะครับ มาแล้วโอเค Ice Wall SpikeySpine นะครับ ก็คือเป็น Ice Wall Rare นะครับ โดยที่เราได้สุ่มได้อันนี้มาเนี่ยเราสุ่มเพียงสองครั้งเท่านั้นนะครับ หมดไปแค่สี่ร้อยเพชรเองนะครับ สี่ร้อยเพชรนี่รู้สึกว่า ถึงร้อยหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ โอเค อีกอันนึงนะเอาเรากดใช้ทันทีไปเลยนะครับ อีกอันนึงก็จะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากไดโนเสาร์นะครับ เป็นไดโนวอลนะครับ อันสีเขียวอันนี้ผมเห็นแล้วผมชอบมากนะครับ ก็เลยจัดมาด้วยเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันในคลังนะครับ คือผมเนี่ยไม่มีไอวอลนะครับ แล้วผมก็อยากได้นะครับ ไอวอลเนี่ยคือเป็นเดิมๆเลย แล้วผมก็อยากได้อันนี้อันนี้นะครับ แต่ก็สุ่มได้นี้ด้วยก็ถือว่าดีมากเลยนะครับผม ตอนนี้นะครับที่ผมสุ่มไปทั้งหมดเนี่ยประมาณ หนึ่งพัน เพชรเท่านั้นเองนะครับ กับการได้ไอวอลแรมาหนึ่งลูก นะครับผม ได้ไอวอลแรมาหนึ่งลูกนะครับ อ่า ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะครับผม แล้วก็ได้ไดโนวอลมาอีกหนึ่งลูกนะครับ ซึ่งสำหรับผมนะครับ หนึ่งพัน เพชรถือว่าคุ้มนะครับ แล้วคุณผู้ชมล่ะ สุ่มไปทั้งหมดกี่เพชรครับ ถึงจะได้ไอซ์วอลแรสามารถคอมเมนต์บอกกันได้ข้างล่างนะครับผม โอเคครับ แล้ววันนี้นะครับก็ขอจบการนำเสนอคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ